สวัสดีครับมื้อนี้พามาปลูกมันแกวครับ พันธุ์มันแกวของเรา มันแกว สีขาวเนาะครับเนาะ ที่เสียบลงไปเลยครับ บรรยากาศครับ เสียบแนวนี้เนาะครับเนาะ เสียบไปเลยดินซุ่มๆ ครับ อันนี้ก็สิเป็น หม่องที่เฮาปลูกแล้วครับนี่ รถไถสมยกร่องครับเฮ็ดร่องน้อยๆ ร่องบ่ใหญ่แฮงครับพี่น้อง นี่ ครับ มันแกวของเรา ครับ มันแกวไอ้ สีขาวครับสีครีมครับนี่ ทีนี้ก็สิเป็นตัวของเรา ที่เราปลูกแล้วครับ นี่ ก็สิประมาณนี้ครับ มันแกวของเรา บรรยากาศครับ ปลูกแล้วแล้วครับพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม